อยากได้ Mouse Cursor ไว้ใช้เอง ที่สำคัญออกแบบเองด้วยทำยังไง คลิปนี้จะมาสอนค่ะ 5 นาทีก็เสร็จ ก่อนอื่นเราจะไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Real World Cursor Editor เดี๋ยวจะแปะ link ไว้ให้ตรงใต้คลิป พอเพื่อนๆติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ โปรแกรมจะหน้าตาเป็นแบบนี้ กด Create ค่ะ คลิก New Mouse Cursor คลิก Create เลือก Make Arrow Shape ตรงนี้จะเป็น Head Size ก็หมายถึงหัวลูกศร Tail Size ก็คือหางของมัน ปรับขนาดได้ตามใจชอบ ตรงนี้ก็ปรับสีได้เลย จะเลือกสีไหนออกแบบเองเลยค่ะ เมื่อได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็กดโอเค แล้วก็ให้เลือกตรงนี้นะคะ Move เลื่อนมาตรงกลาง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะไปทำรัศมีให้มันนะคะ ทำออร่าตรงที่มันเป็นรูปวงกลมให้มัน ก็ไปคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Ellipse แล้วก็จะวาดวงกลม ประมาณนี้นะ ซึ่งวงกลมเนี่ยเราก็เลือกได้อีกนะคะ ว่าจะเอาโปร่งแสงหรือว่าทึบแสงนะคะ จะเอาสีอะไรเลือกได้หมดเลยค่ะ โอเค เมื่อได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ให้ไปคลิกที่ตรงนี้ค่ะ Cursor Hotspot นะคะ แล้วก็คลิกตรงปลายลูกศรตรงนี้ แล้วก็ให้เรานะคะมาเทสลูกศรที่เราสร้างเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ มันก็จะได้ Cursor Mouse นะคะ ตามที่เราสร้าง เสร็จแล้วก็กด Save As เลยค่ะ เสร็จแล้ว ยากไหมไม่ยากเลย กดโอเคนะคะ ก็ปิดไป แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ Search Window นะคะ แล้วก็พิมพ์ไป MOUSE มันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ แล้วก็เลือก Change your mouse setting คลิกไป แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ Additional mouse option เลือกตรง pointer นะคะ แล้วก็กด browse นะคะ เห็นไหมคะ เมาส์ที่เราสร้าง cursor mouse ที่เราเคยสร้างไว้ก็จะขึ้นมา สมมติเราจะใช้อันนี้นะ ก็กดโอเค แล้วก็กด apply แล้วก็กดโอเค เห็นไหมคะ มาแล้วเมาส์ที่เราสร้างเอง เวลาเราเอาไปใช้สอนเห็นไหมคะ มันก็จะเหมือนกับเห็นชัดมากขึ้น เป็นจุดสนใจมากขึ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe